สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทันหังก็ได้ตั๊กแตนตัวใหม่มานะครับ
อ้าวบอกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เซอร์ไพรส์คุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะ
เออซึ่งวันนี้เราได้อะไรมาไม่รู้นะครับ
<laughs> อ้าวบอกไปแล้วนะยัง ยังยังจะถามอีกว่าได้อะไรมาเอาก็คือสรุปว่าตั๊กแตนแล้วกัน
เราจะเปิด อ้าวคุณบอกทำไมอ่ะ
เป็นตั๊กแตนตำข้าวก็หนูบอกไปแล้วอะ หยิบเป็นไหมเนี่ย
เป็นเดี๋ยว
ระวังเด็กๆต้องระวังนะเวลาใช้มีดใช้อะไรเอาเอาดูก่อนมันเข้าหรือเปล่า เออนั่นแหละระวังมือระวังมือลูกโอ้ยไม่ได้เลยแบบนี้
เกือบโดน หนังก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ
เออแต่ให้ผู้ปกครองกรีดให้จะดีกว่า
แต่ก็ได้อยู่ ไปต่อเฮ้ย
ดูดิว่าเป็นตัวพันธุ์อะไร
เอเชียนะครับ
เอาออกมาดูดิ
ตัวโคตรใหญ่
เหรอ ไหนลองเปิดดูดิ โอ้ใหญ่มากอ่ะอันนี้เต็มวัยยัง
ยัง
แอลไหนแล้ว
แอล แปด นะครับ แอลเจ็ด
แปด
ถึง แอล แปด
เหรอ
เออเต็มวัยคือ แอล แปด ถึง แอล เก้า
อ่าโอ้นี่ก็เกือบจะเต็มวัยแล้วสิ
ใช่ อีกคาบเดียวก็จะเต็มวัย
แกะได้ไหมอ่ะลองเปิดดูดิ
ผมเก็บไม่ได้
อันนี้คือที่ถ่ายก็คือว่า
อะ มันติด อ๋อมันติดเทป
อ๋อ เพราะว่าเราจะต้องเก็บเป็นหลักฐานไว้ เผื่อบางทีแบบเขามาถึงแล้วเขาตายอะไรเงี้ยนะ จะได้เคลมกับคนขายได้นะ
ตัวเมียนะครับ
ตัวเมียใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาแกะยากแล้วด้วยสิเขาติดเทปไว้ใช่ไหม
ใช่
โอเคอันนี้ก็
yes yes
ก็ยังไม่ตายนะก็ยังมีชีวิตดีอยู่แต่เดี๋ยวพ่อขอแกะเทปให้ถังๆก่อนแล้วกัน
เออ ใช่ขอกินนมก่อน
มีเทปจริงปะเนี่ย
นะคะท่านผู้ชม
อ่าเราก็แกะออกมาแล้วนะขอดูหน้าตาชัดๆหน่อย อ่า แพมแพมแพมนี่นะฮะเป็นเอเชียใช่ไหม ยักษ์เอเชีย
ใช่ เฮโดโดล่า
เดี๋ยวเราก็เตรียม แก้วไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ก็จะ ย้ายที่อยู่กันนะฮะอันนี้
แล้วไหนฝา
นี่ไง อันนี้เราสั่งมานะฮะสั่งมา ใช้เวลาส่งประมาณหนึ่งวันเนาะ
ใช่
หนึ่งวันหนึ่งวันก็มาถึงอันถังๆลองเอาขึ้นมาให้
หนึ่งปีแสง
เพื่อนๆดูหน่อยสิ
ธนาเราเราหยิบด้วยนะครับ
อืมอืม
เออตกใจ
<laughs> รู้สึกว่าเขาจะแบบ
อยากหนี
ปาดเปรียวมากเออแต่ยังไม่มีปีกนะฮะแอลนี้จะยังไม่มีปีก
ใช่ นี่ประมาณ
เนี่ย
แอล เจ็ด ถึง แอล แปด นะครับ
แต่แต่ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะ
เออ แอล เจ็ด นะครับประมาณ แอล เจ็ด
อืม
เต็มไว้นี่คือ
นะฮะ
แอล แปด ถึงแอลเก้า
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาย้ายบ้านให้น้องกันนะ
เออเกือบไป
นี่ถูกใจถังๆแล้วนะฮะ ตัวนี้
ตัวใหม่
เออ
เราให้หนอนเขาก่อนไหม
เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาหนอนมาให้ดู นะถังๆก็
คุณเฝ้าดีๆนะครับ
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วเนี่ย
มีประมาณสี่ตัวนะครับ
สี่ตัวแล้ว เออ ก็ต้องเลี้ยงให้ดีๆนะ
นี่ประมาณ สองร้อยหกสิบบาทครับแต่เขาลดให้เหลือสองร้อยสิบ
ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาท
คุณเฝ้าดีๆนะคะเดี๋ยวผมเอาหนอนมาก่อน
เอออ่ะ
นี่ครับขนาดเอาหนอนมาแล้ว
อ่านางถังก็ลองเอาหนอนมาให้เขาดูนะฮะ จะกินหรือเปล่าเนาะ
เอออย่าเพิ่งไต่ขึ้นมา
เพราะว่าน่าจะยังตกใจน่าจะยังตื่นอยู่คงยังไม่กินหรอก
อืมบางทีมันอาจจะตัวใหญ่แล้วมันอาจจะกินก็ได้นะ
ไหนลองดูนะ
เฮ้ย ไม่ได้ให้ไต่มือให้ไต่กอง ห่วย
นึกว่าเขายังตื่นตื่นตื่นอยู่นะ ตื่นตื่นอยู่
ตื่นกระตกกระต่ายตื่นตูม
ขอดูหน้าชัดๆหน่อยนี่
พุ่งมาเลยตกใจ
ทางก็จะคีบหนอนให้เขานะ ไม่รู้จะกินหรือเปล่าลองดูนะ
อ้าวภาพปิวเออไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไร อ่ะหนอนมาแล้ว
แต่เดเดเดี๋ยว แต่เดเด
กินไหมเนี่ยหนอนเนี่ยกินไหมเนี่ย
คุณช่วยจับไปหน่อย มันไต่ขึ้นมาแล้วว้า ฉันขอทำหนอนให้ดีๆกัน ห่วย
เพราะว่ายังไม่กินหรอก มันยังตื่นเต้นอยู่อ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้
ทางทางก็ลองเอาวางไว้ตรงพื้นหน่อย
ก็ที่ที่ถ่ายนี่ก็คืออยากจะเอาไว้เป็นหลักฐานเวลาสมมติว่าเกิดมาถึงแล้วตายเออเราจะได้เคลมกับคนขายได้ไง
น้องตาย ใช่
แล้วก็เป็น
จะได้มีประกัน
เออสมาชิกตัวใหม่ของถังถังเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้นะครับผม
ใช่ ใช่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 
อ่ะถังถังบอกลาเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย